นี่นะคะ แค่นี้เราก็จะได้แล้วค่ะ หมูทอดวังหลัง นุ่มๆ อร่อยๆ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ เข้ากันดีมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้นะคะ เราจะมานำเสนอเมนูหมูทอดวังหลังกันค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะชอบทานหมูทอดวังหลังกันมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็เลยลองมาทำเองกันเลยดีกว่า เพราะว่าก็ทำง่ายๆนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีไม่เยอะเลยนะคะ มีแค่กระเทียมพริกไทยรากผักชีหรือว่าที่เราเรียกว่าสามเกลอนะคะ แล้วสิ่งที่มีเพิ่มขึ้นมาก็คือลูกผักชีแค่นั้นเองค่ะ ส่วนเนื้อหมูในวันนี้นะคะ เราจะใช้ในส่วนของสะโพกครึ่งกิโลค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกเราก็มาโขลกรากผักชีกันก่อนนะคะ รากผักชีนี่เราก็โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ จำนวนรากผักชีก็ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบหอมๆก็ใส่เยอะหน่อยก็ได้ค่ะ แต่วันนี้ที่เราใช้เนี่ยเราใช้ประมาณห้ารากนะคะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ โขลกรวมกันไปเลยค่ะ วันนี้ที่เราใช้นี่ก็ประมาณสิบห้ากลีบค่ะ ตามด้วยพริกไทยป่นนะคะ อันนี้ถ้ามีพริกไทยเม็ดเนี่ยจะใส่พริกไทยเม็ดก็ได้นะคะ นี่นะคะ โขลกละเอียดประมาณนี้นะคะ เราก็พอละ นี่เราก็ได้สามเกลอแล้วนะคะ ที่เห็นนี่ก็ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาคั่วลูกผักชีกันนะคะ เวลาคั่วลูกผักชีนี่นะคะ ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ คั่วไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ลูกผักชีนี่เราก็หาซื้อได้นะคะ ตามตลาดมีเดี๋ยวนี้นี่ในห้างก็มีแล้วนะคะ เป็นถุงสำเร็จรูป สิบห้าบาทได้ถุงเบ้อเร่อเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะคั่วลูกผักชีจนดูว่าเขาเริ่มมีกลิ่นหอม แล้วเขาก็เริ่มจะแตกๆออกจากกันนะคะ ก็นำขึ้นได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ เอาลูกผักชีที่เราคั่วไว้เมื่อกี้เนี่ยนะคะ เอามาตำอีกทีหนึ่งค่ะ ตำพอแบบแหลกๆก็พอนะคะ ไม่ต้องให้ละเอียดมาก นี่นะคะ เราไม่ต้องตำให้แหลกมากนะคะ เอาพอให้เขาแตกตัวเนี่ย กลิ่นจะหอมมากเลยค่ะตอนนี้ มาค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มหมักหมูกันเลยค่ะ เริ่มแรกเดี๋ยวเราก็จะใส่เบกกิ้งโซดาลงไปสักเกือบเกือบครึ่งช้อนชานะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงค่ะ จากนั้นก็นำหมูที่เราเตรียมไว้นะคะ วันนี้เราหั่นเป็นแบบชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ชิ้นยาวๆ นำลงคลุกกับ เบกกิ้งโซดาได้เลยค่ะ นี่นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เบกกิ้งโซดานี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าพอดีที่เราใส่เนี่ย เพราะว่าเราต้องการให้หมูเขามีความนุ่มเด้งเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าไม่อยากใส่ก็จะไปใช้เป็นหมูส่วนสันคอก็ได้นะคะ เพราะว่าส่วนนั้นนะเขาจะนิ่มอยู่แล้ว เพราะว่ามีมันแทรกค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่สามเกลอลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ลูกผักชีที่เราโขลกเตรียมไว้ค่ะ ลูกผักชีนี่ก็ใส่ตามความชอบเลยนะคะค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่แป้งข้าวโพดค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ ครึ่งชั่วโมง หลังจากที่เราหมักหมูไว้ครบครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาทอดกันค่ะ ค่ะ ตั้งน้ำมันให้เดือดนะคะ อันนี้เราใช้น้ำมันจากที่เราทอดหมูไว้ครั้งที่แล้วนะคะ รอให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็ปรับเป็นไฟกลาง แล้วก็นำหมูลงทอดค่ะ นี่ค่ะ เวลาเราทอดหมูสูตรนี้นะคะ ทอดแค่หมูสุกก็พอนะคะ ไม่ต้องทอดให้เขาไหม้เกรียมนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทอดนานเกินไปเนี่ย เขาก็จะแข็งนะคะ แต่ถ้าเราดูแล้วว่าเขาสุกปุ๊บเนี่ยก็ปิดไฟนำขึ้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวน้ำซอสกันนะคะ พอนำหมูขึ้นไปแล้วนะคะ เราก็ใช้กระทะเดิมนี่เลยนะคะ เทน้ำมันออก แล้วก็ใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ยังไม่ต้องเปิดไฟนะคะ ตอนนี้ ตามด้วยน้ำมันหอย สามช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เปิดไฟได้เลยค่ะ อันนี้ถ้าไม่มีน้ำตาลมะพร้าวนะคะ จะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ คือหมูทอดวังหลังเนี่ยรสชาติเขาก็จะออกแบบหวานๆเค็มๆนะคะ ที่เราให้ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวก็เพราะว่ามันจะได้ไม่หวานแหลมเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นน้ำตาลทรายเนี่ย รสชาติเขาจะออกหวานแหลมเกินไปนะคะ นี่นะคะ พอเริ่มเดือดนะคะ พอเริ่มดูว่าเขาจะออกเหนียวเหนียวนิดนึง ก็ให้เราเอาหมูที่เราทอดเตรียมไว้อะค่ะ ลงคลุกได้เลยค่ะ แล้วเราก็เพิ่มสีสันของหมูนะคะ ด้วยซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะ หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้แล้วค่ะ หมูทอดวังหลัง นุ่มๆ อร่อยๆ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ เข้ากันดีมากๆเลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ